สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวปากกาหมึกซึม Pilot อีกหนึ่งรุ่นที่เหมาะกับการพกพา เจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือ Pilot Prera iro-ai เป็นรุ่นระดับกลางที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กับสี่รุ่นที่ผมรีวิวมาเลยนะครับงั้นมาดูกันเลยดีกว่าครับว่ารุ่นนี้จะมีอะไรเจ๋งๆบ้างเอาจริงผมแอบเสียดายที่รุ่นนี้ไม่ได้ทำแพ็กเกจมาเหมือนกับรุ่นอื่นๆสิ่งที่เราได้มาเนี่ยก็จะเป็นตัวคู่มือแบบ standard แล้วก็ตัวปากกาที่ใส่ซองพลาสติกมา ซึ่งความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือเขาจะมาพร้อมกับตัวดูดหมึกคอน สี่สิบ เลยนะครับเพราะฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ยก็เหมาะกับคนที่มีขวดหมึกอยู่แล้วมากๆจุดเด่นอย่างแรกของรุ่นนี้เลยก็คือเขาทำขนาดมาให้มีความสั้นเล็กกระทัดรัดถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่ารุ่นนี้มีความเล็กกว่าเยอะเลยนะครับทำให้เหมาะกับการพกพาหรือว่าเป็น pocket pen มากๆ โดยที่ความยาวตอนที่ไม่ใส่ปลอกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบจุดเจ็ด เซนติเมตร และเวลาใส่ปลอกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดเจ็ด เซนติเมตร ถือว่าค่อนข้างสั้นเลยนะครับ วัสดุในส่วนของตัวด้ามเนี่ยก็จะเป็นพลาสติก ส่วนตัวคลิปเนี่ยจะใส่มาเป็นโลหะ พอบวกกับความสั้นแล้วเนี่ยก็ทำให้มีน้ำหนักโดยรวมที่ค่อนข้างเบา และชื่อรุ่นต่อท้ายคำว่า iro-ai เนี่ยมาจากคำภาษาญี่ปุ่นที่แปลได้ว่าการแต่งเติมสีสัน เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้ที่ตัวด้ามเป็นสีใส แล้วพอเราใส่หมึกเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เราได้เห็นสีสวยๆของหมึกนะครับ ส่วนสีของตัวด้ามเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกถึง ห้า โทนด้วยกัน สามารถจับ mix and match กับสีหมึกได้ตามใจชอบ แล้วในหน้าเว็บเนี่ยเขายังแนะนำไว้อีกนะครับว่าให้ใช้กับสีหมึก Pilot iro Shizuku เพื่อที่จะได้เห็นความงดงามที่มากขึ้น ครั้งนี้เนี่ยผมก็เลยจะถือโอกาสใช้หมึก Pilot iro Shizuku ไปด้วยเลยนะครับ เอาจริงแค่หมึกเปื้อนกระดานเนี่ยสีก็ออกมาสวยแล้ว เดี๋ยวไว้คลิปหน้าๆเนี่ยผมจะมารีวิวตัวหมึกแบบเต็มๆให้ดูกัน ในส่วนของการเปิดปิดเนี่ยผมว่ามันมีความคล้ายๆกับของ Pilot Light แต่ของ Prera เนี่ยมันจะมีแรงต้านเวลาให้เราดันมากกว่านิดนึง โดยรวมเนี่ยก็คือปิดสนิทแล้วก็กันลมที่จะทำให้หมึกแห้งได้ดีเหมือนกันเลยนะครับ ตัว nib เนี่ยก็เป็น nib โลหะที่มีรูปร่างเรียวยาวตามสไตล์ Pilot ลวดลายบนตัว nib เนี่ยเขาจะสลักคำว่า Super Quality Japan เอาไว้เหมือนกับรุ่น Light Tip อีกแล้วนะครับ แต่ความพิเศษของรุ่น Prera เนี่ยก็คือนอกจากขนาด nib F และ M เขายังมี nib ซี เอ็ม ที่เอาไว้สำหรับเขียนตัวอักษร calligraphy โดยเฉพาะให้เลือกอีกด้วย งั้นเรามาลองเขียนกันเลยดีกว่าครับว่าความรู้สึกการเขียนของตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง แน่นอนนะครับว่าตัว nib เนี่ยคุณภาพของเขาดีมากๆอยู่แล้ว มีความเขียนลื่นมากๆ แล้วก็การ flow ของหมึกไหลดีไม่สะดุด แต่การเขียนแบบไม่ใส่ปลอกเอาไว้ด้านหลังของตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าด้ามมันสั้นไปนิดนึงทำให้เขียนไม่ค่อยถนัดสำหรับคนที่มือใหญ่ ถ้าคนที่มือใหญ่ๆเนี่ยผมก็แนะนำให้ใส่ปลอกเขียนจะดีกว่านะครับ ตอนใส่ปลอกเนี่ยความยาวก็จะใกล้เคียงกับตัว Light Tip เลย ข้อดีของการใส่ปลอกเขียนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเวลาที่เราเอาไปใช้ข้างนอกเนี่ยก็จะมีโอกาสทำปลอกหายได้ยากขึ้นนะครับ ในส่วนของที่จับเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นรูปทรงเดียวกับของ Light Tip แต่ถ้าสังเกตดีๆแล้วเขาจะทำพื้นที่มาแคบกว่านิดนึงทำให้ความรู้สึกในการจับเนี่ยมันอาจจะมีความอึดอัดกว่านิดหน่อย การเขียนในฝั่งตรงข้าม nib เนี่ยก็มีความฝืดแต่ก็ยังพอเขียนได้ ส่วนสีของตัวหมึกเนี่ยเขาทำออกมาได้สวยมากจริงๆนะครับ สีนี้ที่ผมใช้เนี่ยคือสีอามาอิโรหรือว่าสีทองฟ้า ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกตัวหมึกให้อีกทีในคลิปหน้าๆนะครับ ถ้าถามว่าสายพกพาของ สอง ตัวเนี่ยมันต่างกันยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะนิยามจุดเด่นของ สอง รุ่นนี้ให้แบบสั้นๆสำหรับรุ่น Light Tip เนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือความคล่องแคล่วในการใช้งาน ส่วนรุ่น Prera เนี่ยก็คือความเล็กกระทัดรัดนะครับ ก็ถ้าใครสนใจ Pilot Prera เนี่ยพิกัดก็จะอยู่ที่ตะกร้าในช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ